เราจะคงความนิ่มไว้นะคะ ยืดหยุ่นไว้นะคะ ซึ่งงานตัวนี้นะคะจะไม่มีที่ไหนเลยนอกจากที่ร้านนี้นะคะ คุณสามารถเข้ามาดูที่หน้าร้านได้ สามร้อยหกสิบ องศา เหมือนกับคุณเดินอยู่ในสวนจตุจักรเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ทรายนะคะ ขายกระเป๋าสานผักตบชวานะคะ อยู่ที่จตุจักรนะคะ ชื่อร้านของพี่ก็คือ Chanidapha Handmade Shop นะคะ พี่อ่ะมีกลุ่มแม่บ้านนะคะ อยู่ที่จังหวัดพะเยาค่ะ ทีนี้เราก็ได้นำงานเข้าไปให้เขาทำนะคะ ซึ่งเป็นวัชพืชน้ำก็คือผักตบชวาตัวนี้นะคะ เราก็ไปสร้างกันเป็นกลุ่มขึ้นมาค่ะ ถ้าสร้างเป็นกลุ่มขึ้นมาเป็นชาวเป็นกลุ่มโอท็อปเนาะค่ะ แล้วก็มาทำเป็นกระเป๋าสานผักตบชวา แล้วก็ออกแบบมาเป็นกระเป๋าสานดีไซน์ต่างๆนะคะค่ะ ก็คือหลักๆเลยก็คือว่าพี่ได้กลุ่มแม่บ้านมาคอยสนับสนุนพี่ด้วยนั่นเอง และพี่เองเป็นคนออกแบบนะคะ แล้วก็สร้างเป็นแบรนด์ของตัวเองขึ้นมาก็คือ Chanidapha Shop
โอเคค่ะ
ค่ะ ก็คือผักตบชวาของพี่นะคะ ผักตบชวาของเราเนี่ยเน้นเลยว่าเราเอามาจากกวานพะเยาเลยนะคะ เป็นของจังหวัดพะเยาโดยตรงเลยนะคะ เส้นนะคะ เส้นเขาจะเหนียวนุ่มนะคะ แล้วงานที่ร้านของเราเลยจะเน้นมากๆเลย จะเน้นความนุ่มนะคะ เพราะว่างานเราเป็นงานส่งออกนะคะ แล้วก็พี่นะคะภูมิใจนำเสนอนะคะที่ร้านนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นงานที่ ผักตบชวาเป็นต้นเป็นต้นแล้วเรานำมาฉีกนะคะนำมาฉีกแล้วก็เอาไปฟั่นเป็นเส้นเกลียวนะคะ ซึ่งงานตัวนี้นะคะจะไม่มีที่ไหนเลยนอกจากที่ร้านนี้นะคะ ร้านนี้จะเป็นคนออกแบบและดีไซน์เองนะคะ แล้วนำเสนอมากๆเลยคือว่าดีใจมากๆเลยนะคะสำหรับงานตัวนี้ที่เราออกมานะคะ ที่เราออกมาคือส่งต่อให้คนต่างชาติเนาะคนญี่ปุ่นนะคะะเป็นที่ภูมิอกภูมิใจนะคะ แล้วก็สั่งติดต่อกันมาตลอดเลยนะคะสำหรับงานเส้นเกลียวนะคะ คุณลูกค้าที่บอกว่ากลัวไม่กล้าออกจากบ้านเดินทางมาสวนจตุจักรไม่ได้นะคะ ตอนนี้พี่สายก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะคะ ว่าพี่สายเอาสินค้าของตัวเองนะคะ ขึ้นไปอยู่บน VRTwinS นะคะอ่าคุณสามารถเข้ามาดูที่หน้าร้านได้ สามร้อยหกสิบ องศา เหมือนกับคุณเดินอยู่ในสวนจตุจักรเลยนะคะ สำหรับคุณลูกค้านะคะที่รักกระเป๋าสานนะคะของร้าน Chanidapha Shop นะคะ ตอนนี้นะคะสามารถเข้าไป เยี่ยมชมได้ที่เพจ VRTwinS ได้เลยนะคะเพจ VRTwinS ก็จะมีส่วนลดให้นะคะ มีคูปองให้นะคะ สามารถใช้คูปองนั้นไปเป็นส่วนลดได้เลยสำหรับที่จะเข้าไปช็อปนะคะ ใน ร้านของ Chanidapha Shop นะคะ ที่อยู่ในเพจของ VRTwinS นะคะ